ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการใน In Gamer กับผมเดชก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ สำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ครับเราก็จะมารีวิวครับหนึ่งในลูกรักของผมอีกแล้วเช่นเคยครับผมกับตัวของ Sasuke Uchiha ร่าง The Last ครับผมปิดตำนานวายุสลาตัน หรือเรียกได้ว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระของจริงครับผมเป็นตัวละครที่โผล่มาในอนิเมะ movie เพียงแค่ไม่ถึง สอง นาทีครับผมโผล่มาให้อุกกาบาตผ่านหน้าแค่ สามสิบ กว่าวิครับผมให้มาพุ่งชนอุกกาบาตแค่นาทีนิดๆครับผมมาคุยกับคาคาชิแป๊บหนึ่งครับผมรวมแล้วเนี่ยไม่ถึง สาม นาทีครับแต่ตัวละครเนี่ยมาเป็นแบบโอ้โหลงรีลงในเกมนะครับผมภาพปก art อะไรมาเต็มที่แต่ความเป็นจริงแล้วครับสุดท้ายครับพระเอกของเกมก็ยังคงเป็นนารูโตะแต่สำหรับซาสึเกะนั้นจะมีความสามารถอะไรและอย่างไรบ้าง วันนี้จะมารีวิวให้ฟังกันในส่วนตัวรีวิว Sasuke Uchiha ร่าง The Last นะครับในส่วนตัว แปด ดาวตัวละครตัวที่ สอง ของเกมต่อจากนารูโตะนั่นเองครับ เริ่มกันที่ ulti กันก่อนครับกับในส่วนตัว ulti แปด ดาวนะครับตัวที่ สอง ของเกมครับกับในส่วนตัวชิโดริพาเลนนะครับผมสปริตเตอร์ ulti นี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าพี่แกครับเล่นเอาหน้าไปมงใส่อุกาบาตนะด้วยชิโดรินะครับผม ulti นี้ครับทำ damage เป็นแบบ full area ครับใน damage ที่สุดท้ายของการระเบิดตัวชิบะคุเทนเซนะครับผม ulti นี้สามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้เมื่อคุณใช้ในการกันบ้าน ติดสถานะช็อตและใบครับเอฟเฟกระดับ large ติด overtime medium เพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลนะให้กับตัวละครที่โดนนะครับผมระดับที่เหนือกว่าตัวของ Limit Break โต final นะครับผมลดอมตะ สอง วิทำการเพิ่ม buff Defense อี วี เอ นะครับให้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมเอฟเฟกระดับ large ครับได้รับ buff อมตะ เพิ่ม buff เอ ที เค ระดับ large สร้างความเสียหายเป็น damage area ทิ้งไว้หลังจากกดใช้งาน ulti ทวีคูณ damage ครับเมื่อคุณมี buff ประจำตัวละคร Last Minus Protection ครับผมเป็น buff ประจำตัวละครของซาสึเกะขายโรตีนั่นเองครับผมเพิ่ม buff ต้านธาตุครับสาย Yellow Protection ครับผม สิบ หน่วยทุกหนึ่งเลเวลครับสูงสุดคือเลเวลสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมเมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ large จะกลายเป็น huge ครับและ medium จะกลายเป็น large buff อมตะครับจะได้จาก ห้า วิกลายเป็น สิบ วิครับผมเพิ่มในส่วนของตัวการเพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลครับจากที่ตอนแรกก็สูงอยู่แล้วในเลเวลแปดจะเพิ่มให้สูงมากยิ่งขึ้นครับ buff เอ ที เค ระดับ huge defense ระดับ huge ไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้ที่ skill เลเวลแปดนะครับผมทำการเพิ่ม buff ต้านทานสาย อี เอ็กซ์ Length Release Annihilation Manipulate และ Impact นะครับผมของ อี เอ็กซ์ ให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับเอฟเฟกระดับ Medium เมื่อคุณอัพ ulti เป็นเวลสิบห้าครับผลต้านทาน อี เอ็กซ์ จาก Medium จะกลายเป็น large ครับผมระยะเวลา buff อมตะจาก สิบ วิจะกลายเป็น สิบห้า วิที่เวลสิบห้านะครับผมทำการขยาย buff นะครับผมเพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลซึ่งตัวของการเพิ่ม cooldown skill ของเกะอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับอุปกรณ์กันบ้านหมาทองคำนะครับผมที่ทำให้ cooldown skill ของเราเพิ่มไปถึง สาม เท่าครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณมี cooldown skill แค่ ห้า วิครับผมมันจะกลายเป็น หนึ่ง นาทีกับอีก ห้า วิครับผมซึ่งนั่นนะครับระดับอุปกรณ์กันบ้านเลย ในส่วนของตัว อี เอ็กซ์ Effect ครับ เมื่อคุณทำการเก็บเกรดแดงเต็มและทำการกดใช้งาน damage ulti คุณจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ได้รับ buff ตายเกิด ทำการ Recover ซี พี ขึ้นจำนวนมหาศาลหนึ่งครั้งหลังจากที่คุณตายและเกิดขึ้นมาใหม่นะครับผม ทำการติดใบ้ช็อตนะครับผม และเพิ่ม cooldown skill ทะลุอมตะและกันสถานะได้ นานตามเลเวล ulti ครับ สูงสุดเวลสิบห้า คือติด สิบห้า วินาทีนั่นเองครับ ต่อมาเป็นในส่วนของตัว Skill Limit Break ครับ กับในส่วนของตัว Black Chidori ครับ ก็เป็นหนึ่งใน Signature ตามเคยของตัว Sasuke นะครับผม Limit Break ตัวนี้ครับ สามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้เมื่อคุณใช้ในการกันบ้านเช่นเคยนะครับผม ติดสถานะใบ้ระดับ Medium ครับ เพิ่ม buff Last Minus Protection ให้กับตัวละคร ทำการสร้าง Damage Area ทิ้งไว้หลังกดใช้งานสกิลเสร็จนะครับผม ทำการปลดกับดักในรัศมีรอบๆแอนิเมชันสกิลและทิศทางด้านหน้าตอนจบแอนิเมชันทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครเมื่อกดใช้งานสกิลนั่นเองครับ ทำการทวีคูณ damage กับตัวละครที่ติดสถานะใบ้ช็อตหรือ slow อยู่ในขณะนั้นนะครับผม สามารถทวีคูณ damage เพิ่มเติมได้กับตัวละครที่เพิ่ม buff defense ลด defense หรือว่าได้รับ เอ ที เค ลดลงนะครับอยู่ในขณะนั้นครับผม damage การทวีคูณจะเพิ่มขึ้นอีกตามเลเวลสกิลครับที่เลเวลสี่และเลเวลแปดครับ เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวลสามทำการลด อี วี เอ ระดับ medium ครับ เพิ่ม cooldown skill ให้กับตัวละครที่โดน เอฟเฟกระดับ medium ครับ ตัด buff ตัวละคร เพิ่ม buff defense ให้กับตนเอง และเพื่อนร่วมทีมครับ เอฟเฟกระดับ large ได้รับ buff อมตะ ทำการเพิ่ม buff การตีปกติลด เอ ที เค เอฟเฟกระดับ medium และการตีปกติติดช็อตครับผม ซึ่งเป็น buff ที่สามารถทำให้ทุกสกิลสามารถติดสถานะนี้ได้นะครับผม เพิ่มการต้านท่าสาย normal Length Release Annihilation Manipulate และ Impact เอฟเฟกระดับ large ครับผม ทำการลด cooldown skill ตัวละครลง สอง วินาที เอฟเฟกระดับ medium เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟก large จะกลายเป็น huge และ medium จะกลายเป็น large ครับ ทำการลด cooldown skill นะครับผมจาก สอง วิจะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทนครับผมผล defense ระดับ huge นะครับผมและ buff ต้านทานระดับ huge ไม่สามารถโดนลบล้าง หรือว่าโดนตัดออกได้ครับผมทำการลดต้านช็อตระดับ medium นะครับผมและลด damage ที่ตัวละครทั้งทีมได้รับลงนะครับเอฟเฟกระดับ small ส่วนตัวซาสึเกะครับที่เป็นตัวผู้ใช้จะได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อคุณอัพสกิล Limit Break เป็นเลเวลสิบห้าครับ ผลลด damage จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม และได้รับ buff ต้านธาตุสาย อี เอ็กซ์ Length Release Annihilation Manipulate และ Impact เอฟเฟกระดับ Medium ครับ ในส่วนของตัวผล Limit Break ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกหนึ่ง cooldown จาก แปด จะเหลือ ห้า วินาที ลดอมตะ สี่ วิ ลดระยะเวลา buff ลด damage ตัวละครลง ห้า วินาทีครับ สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีแดงบวก สิบเปอร์เซ็นต์ทำการเพิ่มต้านสถานะมึนงง ช็อต ใบ้ พิษ slow และ overtime เอฟเฟกระดับ small ครับผม เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกสอง ลดอมตะ สี่ วิเช่นเคยครับ แต่เพิ่มการลดต้านสถานะขึ้นมา สิบห้า วินาที สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีแดงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และเมื่อคุณทำการ Limit Break บวกสาม ลดอมตะจาก สี่ วิจะกลายเป็น แปด วิ ลดการสถานะจาก สิบห้า จะกลายเป็น ยี่สิบห้า วิครับ และลดระยะเวลา buff ลด damage ตัวละครครับ จาก ห้า วิจะกลายเป็น สิบ วิครับผม เพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลให้กับตัวละครที่โดนที่ Limit Break บวกสามนะครับผม เพิ่มในส่วนของการต้านสถานะผิดปกติ มึน ช็อต ใบ้ มืดบอด พิษ slow และ overtime เอฟเฟกต์ระดับ small จะกลายเป็น medium ครับผม เพิ่มการต้านสถานะใบ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการต้านสถานะมึนงง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครครับ มีผลเพียงแค่ สิบ วินาทีหลังจากเริ่มเกมครับ เวลาที่คุณเข้าไปในการบุกบ้าน ในการเล่นกิจกรรม หรือเวลาที่คุณเอาตัวละครไปกันบ้านครับ แล้วตัวละครออกมาจากยัน ตัวละครตัวนั้นจะได้การต้านใบ้และมึนงง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่ skill ทุกตัวในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้านสถานะ หรือการติดสถานะทะลุก็ตามครับ ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อ buff เหล่านี้ได้นะครับผม ตัวของเกตที่เพิ่งออกมาจากยันครับ จะไม่ติดมึนและไม่ติดใบ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หากคุณอัพ skill นี้เป็น Limit Break บวกสาม เวลาคุณเอาไปกันบ้านนะครับผม ต่อมาเป็น skill สี่ดาวครับ กับในส่วนของตัว Chidori Blade ครับผม skill นี้เป็น Awake Skill ครับผม สามารถใช้ลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้เมื่อคุณใช้ skill นี้ในการกันบ้าน ทำการติดสถานะช็อตระดับ medium สร้างความเสียหายเป็น damage area ทิ้งไว้หลังจากกดใช้งาน skill เสร็จนะครับผม แสดงตำแหน่งกับดักรอบๆรัศมี damage ของตัว Animation Skill ทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครครับผม ทวีคูณ damage กับตัวละครที่ติดสถานะใบ้ช็อตและ slow อยู่เมื่อคุณกดใช้งาน skill ครับ เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลสองทำการ Recover เอช พี เมื่ออัพเป็นเลเวลสามครับ ทำการลด Defense ตัวละครที่โดน เอฟเฟกต์ระดับ medium ครับ ทำการลดต้านใบ้ระดับ medium ด้วยเช่นกัน ลดต้านท่าสายเล้ง Release Annihilation เอฟเฟกต์ระดับ Small ครับผม ทำการลดอมตะ ห้า วิ ลดการสถานะ สิบสอง วิ และลด buff ลด damage ตัวละครลง หก วินาทีครับผม ได้รับ buff Defense ซี พี ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับ เอฟเฟกต์ระดับ medium ทำการเพิ่ม buff การตีปกติลด Evasion Rate ครับผม เอฟเฟกต์ระดับ Small เพิ่ม buff เอ ที เค ระดับ Medium และเมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลแปดครับ ผล เอฟเฟกต์ Medium จะกลายเป็น Large Small จะกลายเป็น Medium ครับผม ทำการ Recover เอช พี มากยิ่งขึ้น และได้รับ buff อมตะเมื่อคุณกดใช้งาน skill เสร็จครับ skill สุดท้ายครับ เป็นในส่วนของตัว Follo-Up Skill ครับผมพร้อมกับชื่อที่อย่างเท่ ประกายทมิฬครับผม skill นี้ครับผมสามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้เมื่อคุณใช้ในการกันบ้านครับ ติดสถานะช็อตระดับ medium สร้างความเสียหายเป็น damage area ทิ้งไว้หลังจากกดใช้งาน skill เสร็จครับผม ทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครเมื่อกดใช้งาน ทวีคูณ damage กับตัวละครที่ติดสถานะใบ้ช็อตและ slow อยู่เมื่อคุณโดน skill นี้นะครับ เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลสองทำการ Recover ซี พี ให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับ เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลสามทำการติดสถานะใบ้ระดับ medium ครับ ติด slow ระดับ medium ด้วยเช่นกัน ลดอมตะ สอง วิ เพิ่ม buff ต้านธาตุสาย normal Length Release Annihilation Manipulate และ Impact ครับ ให้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับ เอฟเฟกระดับ medium เมื่อคุณเอาไปใช้เป็น Follow Skill ก็จะได้ buff นี้ให้กับตัวละครที่เอาไปใส่ด้วยเช่นกันครับ เพิ่ม buff การตีปกติติดสถานะ Overtime เอฟเฟกระดับ medium ครับ ได้รับ buff อมตะ ได้รับ buff กันสถานะที่ skill level หกครับ เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟก medium จะกลายเป็น large ครับผม เพิ่มระยะเวลา buff กันสถานะทำการ Recover ซี พี มากยิ่งขึ้น และได้รับการตัด buff ตัวละครครับผม ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวของ Sasuke Uchiha นะครับร่าง The Last ปิดตำนานวายุสลาตันกับพี่เกะขายโรตีนะครับผม ก็สำหรับคำถามที่คนต้องถามแน่นอนว่าสุ่มโตะหรือเกะเนี่ยดีกว่ากันครับผม เกะเป็นตัวละครสาย sup ดี พี เอส ครับผม ก็คือเป็นตัวละครที่ใช้ในกรณีของการกันบ้านเป็นหลักนะครับผม และสามารถบุกบ้านได้ แต่ความเก่งในการบุกบ้านจะไม่ได้เทียบเท่าระดับเท่ากับตัว ดี พี เอส จริงๆ ซึ่งโตะเป็นตัวละครสีแดงเป็นตัว damage ครับ ถ้าคุณจะถามว่าผมอยากได้ตัวบุกบ้าน ผมมีงบสุ่มแค่ตู้เดียวตัวเดียว สุ่มโตะไปเลยครับ เกะนะครับผมตัวนี้จะเหมาะกับในกรณีของคนที่ต้องการตัวกันบ้านเท่านั้นครับผม ถ้าถามว่าผมรักเกะอวยเกะสุ่มเกะมาบุกได้ไหม ได้ครับ แต่ระยะเวลาการเป็น meta ของเกะไม่ได้นานเท่าโตะครับ เพราะ buff ของเกะอยู่ในระดับที่ปกติหมดเลยครับ เรียกได้ว่าแทบจะเทียบเท่ากับตัวของโอบิโตะตอนช่วงก่อนครบรอบปีด้วยซ้ำครับผม เกะตัวนี้แทบจะเหมือนโอบิโตะเลยครับ มีอมตะ สิบห้า วิ มี buff ตายเกิด ตัวเกะไม่มีตัดตายเกิดครับ แต่ ulti โดนทั้ง map ก็คือมันคือโอบิโตะดีๆเลยครับผมตัวของเกะตัวนี้ แต่เป็นในรูปแบบเวอร์ชั่นของการเป็นตัวกันบ้านแทน skill เป็น sup เพื่อลดอมตะได้กับเพิ่มต้านสถานะได้ครับผม ตัวเกะมันเป็นตัวละครที่ใช้เพื่อเป็นตัวรับตีในการกันบ้านเป็นหลักครับ เพราะอย่างที่ผมได้บอกครับผม ผม list ความสามารถของเกะมาแล้วครับว่า หนึ่ง ulti โดนทั้ง map ครับผม สอง ครับผม อมตะได้ สิบห้า วิ สาม เพิ่ม cooldown skill นะครับผมจากตัวของ ulti และ Limit Break ของเกะครับผมที่บวก สาม การเพิ่ม cooldown skill ของเกะอยู่ในระดับที่เท่ากับหมาทองนะครับผมที่เป็นอุปกรณ์กันบ้าน หรือก็คือถ้าคุณใช้ ulti เกะในการพุ่งเข้าบ้านนะครับผม อ่าคุณไม่ได้แหกนะ คุณยืนหน้าประตู ulti พุ่งเข้าบ้านครับ ไอ้ damage ดอกสุดท้ายที่เป็น full area ครับผมผม test การใช้งานมาแล้วว่า ต่อให้คุณกดอีกห้องนึง แล้วคุณพุ่งไปอีกห้องครับ มันก็ยังสร้างความเสียหายโดนทั้ง map อยู่ครับผม ซึ่งจะต่างจากเบริออนที่มีโอกาสติดบ้าง หรือมีโอกาสไม่ติดบ้างครับผม แต่ของเกะคือติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าถ้าเกิดว่าสมมติคุณยืนหน้าประตูบ้านแล้วพุ่งเข้าไปครับ ตอนที่อุกาบาตมันระเบิดในบ้านนะครับ ทั้ง map จะโดน และโดนการติดสถานะเพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาล ทะลุอมตะและการสถานะได้ เท่ากับว่าตัวละครทั้งหมดในบ้านในครับ จะกด skill ได้แค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นครับผม จากนั้นบ้านในมันจะเป็นง่อยเลยครับ แล้วก็เดินเล่นกันเดินเล่นกันครับ แล้วเกะก็จะได้โอกาสในการรำ skill ซึ่งการที่จะเป็นแบบนั้นครับผม มันอยู่ได้ไม่นานครับ meta ที่นอกจากว่าตัวละครไม่มีตัดตายเกิดแล้วนะครับ แล้วก็การ save ชีวิตมีแค่อมตะอย่างเดียวนะครับผม มันไม่มีจุดอื่นครับที่จะช่วยทำให้เกะนะครับมันอยู่ได้ยาวคงกระพันเหมือนอย่างกับเบลิออน ตอนนี้นะครับผมเรื่องความเก่ง skill นะครับผมมันกินขาดเบลิออนก็จริง แต่เบลิออนครับมันอยู่ใน meta ได้นานกว่าเกะเพราะ buff ครับผมเกะตอนนี้ครับผม ถ้าเกิดพูดในเรื่องของตัวการบุกบ้านแน่นอนครับว่าผมให้ได้มากสุดคือครึ่งปี คือ หกจุดห้า ปี Anniversary เกะก็ยังเป็นหนึ่งใน meta บุกบ้านได้อยู่ แต่ครับผม หลังจากนั้นเราไม่รู้ครับ เพราะว่าความสามารถของโตตัวนี้มันสูงมากเกินไปจริงๆครับ ลบล้าง damage skill อมตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถฆ่าตายคา skill ตัวเองได้ทั้งสอง skill แล้วก็นู่นนี่นั่นครับ มันมี buff ครบทุกอย่างทั้งนารูโตะทุกตัวในเกมมาใส่ไว้ในโตะ The Last ครับผม ซึ่งเกะครับไม่ใช่ครับ เกะมันก็คือเกะ Final กับเกะวันนาลิงที่มารวมกัน หรือการเอา skill ของมินาโตะเอาตัวนู้นตัวนี้มารวมกันครับ skill มันเก่งครับ มันสนุกมันน่าเล่นใช่ครับผม แต่ว่าโดยหลักๆแล้วครับ มันจะต้องพึ่ง buff จาก ulti ครับผม ซึ่ง buff จาก ulti ของเกะตัวนี้ครับ มันให้ได้มากสุดก็แค่อมตะ สิบห้า วิครับ และ buff ที่ได้จาก Limit Break ซึ่งต่างจากโตะมาก ของโตะคือไม่ได้รับ damage ทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขณะกด Limit Break ครับ แต่ของเกะคือตัวของมันครับผมจะไม่ติดใบหรือติดช็อตนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มีผลแค่ สิบ วิ หรือก็คือ ถูกทำมาเพื่อใช้ในการกันบ้านเท่านั้นครับ เวลาเรากด skill ฆ่าศัตรูออกมาจากยันนะหรือว่าเรียกออกมาจากยันเราก็มักจะติดช็อตติดใบหรือ ulti ใส่หน้าไปเลยใช่ไหมให้มันติดช็อตอย่างเงี้ยครับผมแต่เกะไม่ครับ เกะตัวนี้ต้านการติดใบและติดช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ระดับเทียบเท่ากับ Link Board part ที่ สอง ของตัวละครนะครับผมเพราะมันอยู่ได้แค่ สิบ วิครับพอมันอยู่ได้แค่ สิบ วิระดับของมันก็คือต้านได้ หนึ่งร้อย จริงๆ ลดต้านช็อตหรือติดสถานะช็อตทะลุอมตะกันสถานะก็ไม่มีผลครับ คือมันต้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับ skill ติดช็อตกับมึนงงจะไม่มีผลกับเกะ เป็นเวลาแค่ สิบ วิเท่านั้นครับที่เกะออกมาจากยันเวลาเราเอาไปกันบ้าน หรือในกรณีที่เอาไปกันบ้านไหนก็ตามครับ แต่ตัวนี้ครับถูกทำมาเพื่อใช้กันบ้านนอกเพราะมันต้องการ space ต้องการพื้นที่ แล้วก็พวกสิ่งปลูกสร้างในการขวางในการ skill นู่นนี่นั่นครับผม ก็นั่นแหละนะครับผม โดยรวมและสุดท้ายครับ เกะเป็นหนึ่งในตัวละคร meta กันบ้านระยะยาวครับผม คิดอย่างนี้ครับผม คุณมีหมาทองในการเอาไปกันบ้านเพื่อเพิ่ม cooldown skill หนึ่งห้องใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณเอาเกะตัวนี้ไปกันบ้าน เหมือนกับว่าคุณจะมีไอหมาทองเพิ่ม cooldown สองห้องเลยครับผม เออ นั่นแหละนะครับผม ซึ่งคิดตามผมนะครับว่า skill Limit Break โต final ที่เอาไปกันบ้านในอ่ะมันเพิ่ม cooldown skill นานมากใช่ไหม Limit Break เกะเหมือนกันครับ มันเพิ่ม cooldown skill นานมากๆ แล้วเกิดเจอตีเกะเข้าไปนะ คุณเรียกได้ว่ากดวางจอยได้เลย ต่อให้คุณจะเป็นโตนะครับยี่เป็นโต The Last เป็นแบริออนก็ตามครับ ที่ ulti มันลบล้าง damage แต่ถ้าเกิดเจอ ulti เข้าไปนะครับของเกะแล้วมันเพิ่ม cooldown skill เข้าไป สาม เท่าครับ ulti เพิ่มไปนาที สอง นาทีครับผมแทบจะไม่ขยับนะครับผมก็นั่นแหละครับ ไม่ต้องเล่นนะครับ กดออกบ้านปล่อยให้คะแนนฟรีไปเลยก็ได้ครับ นั่นแหละครับ ความสามารถของเกตทุกอย่างครับ มันถูกย้ายไปอยู่ที่ตัวของการกันบ้าน ผมบอกแล้วครับว่าเกตนะครับผมใช้บุกได้นะ แต่ว่ามันถูกทำมาเพื่อเป็นตัวกันครับ ตัวของมันคือสีเหลืองครับ ตำแหน่งของมันคือการกันบ้านและ support อย่างเต็มที่ เพราะ Limit Break เองครับทำไปถึงบวกสามเนี่ย มันก็ยังให้ความสามารถในการกันบ้านเป็นหลักเลยครับ ไม่ใช่การบุกครับ บุกได้ครับ แต่จะได้กี่เดือนผมไม่รู้ meta มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดครับ จากที่เบริออนคือสุดยอดเทพ เรื่องของการเป็น buff นะครับ เจอโตะเข้ามาเตะก้านคอเบริออนหงายเก่งเลยครับ เพราะงั้นเกะตัวนี้เหมือนกันครับ ถ้าใครจะมองในเรื่องของการบุกบ้านครับ ขอให้มองข้ามไปเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นเก่าที่ต้องการตัวละครกันบ้านมากกว่า แต่ตอนนี้ครับมันเป็นตัวของครบรอบปีครับ ครบรอบปีมันไม่ได้ออกง่ายเหมือนตัวละครเดือนปกติครับ ไม่มีการันตี ulti ด้วยครับผม เพราะงั้นถ้าเกิดคุณอยากโฟกัส ตัวละครที่สามารถตอบโจทย์คุณได้ โตครับตอบโจทย์การบุกบ้านเคลียร์กิจกรรมและอีเวนต์ได้ แต่เพียงแค่การเอาไปกันบ้านโตยังไงก็ประสิทธิภาพ drop กว่าเกะครับ ทั้ง สอง ตัวมันเก่งในหน้าที่ของมันครับ โตถึงจะเป็น the bug the เทพ the แบกก็จริงครับ แต่ในการกันบ้านมันก็ยังไม่เก่งเท่าตัวของเกะนะครับนะทั้ง สอง ตัวมันมีจุดเด่นที่ต่างกันอย่างชัดเจนครับว่ามันเก่งมากในทางของมันครับ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะโยกไปได้สุดในอีกทางหนึ่งเหมือนกัน โตะบุกบ้านเก่งสุดๆเลย แต่กันบ้านก็ไม่ได้เก่งเท่าเกะครับ เกะกันบ้านเก่งมาก แต่บุกก็ไม่เก่งเท่าโตะครับ แต่ละตัวมีจุดเด่นจุดด้อยของมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่น่าจะเป็นบทสรุปในการตัดสินใจเลือกสุ่มเกะหรือโตะนะครับผมนะโอเค แต่ผมก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันในสุ่มโตะโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย See you ไปเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ บ๊ายบาย